เปิดครับเปิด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 วันนี้เปิดครับ เดี๋ยวเข้าไปเลยครับบ้านปลากัด เอ้ย พิพิธภัณฑ์ครับปลากัดไทยนะครับ สาธุสาธุ โอ้ช่วงหน้าฝนเขาไม่เปิดครับแต่ วันนี้เขาเปิดก็ถือว่าโชคดีครับมาวันนี้ นะครับผมอยู่ที่บ้านปลากัดพิพิธภัณฑ์นะครับปลากัดไทยนะครับ นี่ ครับ ว้าว ก็ น่าประทับใจครับน่าประทับใจอยู่ นี่ครับ นี่จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับปลากัดไทยนะครับ นะครับผมก็จะเซลฟี่กับปลากัดนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวจะ มาใหม่นะครับ ครับผม โอเค ก็ ไปอีกไม่ไกลครับ ไปอีกไม่ไกล แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดให้ เข้าหรือ เปล่านะครับ ก็ต้องมาลุ้นมาดู กันครับ ว่าเขาเปิดหรือเปล่า เฮ้ยเปิดครับเปิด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 วันนี้เปิดครับ เดี๋ยวเข้าไปเลยครับบ้านปลากัด เอ้ย พิพิธภัณฑ์ครับปลากัดไทยนะครับ สาธุสาธุ โอ้ช่วงหน้าฝนเขาไม่เปิดครับแต่ วันนี้เขาเปิดก็ถือว่าโชคดีครับมาวันนี้ โอ้โห สวยงามนะครับบรรยากาศดีเลยครับ โอ้โห นี่ครับ เอาละผมได้ เข้ามาในบ้านในพิพิธภัณฑ์นะครับ ปลากัดไทยนะครับ แต่ว่าเขาจัดแสดงอยู่ตรงไหนผมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็จะ ขับรถไปเรื่อยๆนะครับ ไปดูว่าเขา จัดแสดงปลากัดที่ไหนนะครับ นี่ครับ ตอนที่ผมมาช่วงหน้าฝนนะครับที่นี่เขาไม่เปิดนะครับ ผมมานะครับ นี่ก็คงจะเพิ่งเปิดนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับผมจะมา พาเพื่อนๆนะครับมา ดูอะไรต่างๆนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นร้านอาหารนะครับตรงนี้ ซึ่ง ตอนนี้ก็คงจะปิดอยู่นะครับ ก็ ร้านตรงนี้ก็ปิดนะครับ ร้านตรงนี้ก็ปิด กลับดีกว่าครับ โอกาสหน้ามาใหม่ครับเพราะว่า ตอนนี้เขาคงจะ เพิ่งเปิดก็ยังไม่ นะครับผมจะมา ดูตรงนี้นะครับแล้วก็จะเข้าไปดู ตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้ คงไม่สะดวกครับเพราะว่าจะต้องกลับแล้วครับ โอเค กลับดีกว่านะครับ เข้ามาดูนิดหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็น ประวัติ ข้อมูลนะครับข้อมูลปลา กัดนะครับข้อมูลปลากัดไทยนะครับ เดี๋ยว ผมจะมาเดินดูนะครับมาครั้งต่อไปนะครับ ครั้งนี้ หมดเวลาทำงานแล้วครับ ก็จะ ขับรถกลับ นะครับ ไม่รู้ว่าจะกลับไปถึงที่ตลาดบางน้ำผึ้งกี่โมงนะครับ ผมก็ จะ กลับเลยดีกว่า ครับ นะครับ เดี๋ยวมาคราวหน้าเอารถมาจอดที่นี่ดีกว่าครับมันจะง่ายกว่านะครับ จะสะดวกกว่า เดี๋ยวขอจอดไปดูตรงนี้ก่อนนะครับ น่าจะเป็นปลากัดนะครับ ดูทะเบียน ตรงนี้ครับ ดูทะเบียนด้วย ลงไหน อ๋อลงก็ลงครับ เดี๋ยวเรามาดู ปลากัดกันดีกว่าครับ มีแต่สวยๆครับ ขายปลากัด ราคา20 บาทถึง100นี่ ครับมีหลาย ผมมีหลายสายพันธุ์ครับมีหลายพันธุ์ โอ้เยอะแยะเลยครับ น่าสนครับน่าสน เดี๋ยวขอไปดูนิดนึงนะครับ จะดูไม่เยอะ นี่ครับ โอเคครับ แล้วก็จะมี ใบหูกวาง ชื่อปลา โอเคครับมาโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับมา ศึกษานะครับ ปลากัดยักษ์ ปลากัดหูช้าง
ตัวเมียเขาจะมีไข่ ถ้าตัวเมีย
กูก็อยากได้ตัวนี้ว่ะเนี่ยตัวนี้ ไม่มีใครกล้าเข้า
นะครับตรงนี้ก็มีครับปลากัดนะครับ ตรงนี้ก็มีเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับขึ้นไปดูตรงนี้อีกนิดนึง นะครับ นี่ ว้าว นะครับปลากัด เยอะแยะครับ สุดยอดนะครับ นะครับ ปลากัดหิน ไหนปลากัดหิน รู้สึกว่าเคยเลี้ยงอยู่ครับปลากัดหิน ตรงนู้นก็มีครับ นี่ นะครับจะเป็นบรรยากาศนะครับ นะครับ โอเค นี่ครับผมอยู่ที่บ้านปลากัดพิพิธภัณฑ์นะครับปลากัดไทยนะครับ นี่ ครับ อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ปลากัดไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขึ้นไปดูตรงนี้นะครับ เอาสักหน่อยครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะ ผมกลัว เป็นคนที่มั่นใจอะไรเลยครับนี่ ว้าว นี่ครับ ว้าว สาธุ ครับ นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับไป ถ่ายเซลฟี่กับปลากัดอีก แป๊บนึงแล้วก็จะกลับเลยนะครับ นี่ครับ ว้าว ก็ น่าประทับใจครับน่าประทับใจอยู่ นี่ครับ นี่จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับปลากัดไทยนะครับ โอเคเดี๋ยว โอกาสหน้านะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาแบบเต็มรูปแบบเลยครับมา ที่นี่โดยตรงครับตรงนี้ ผมแค่แวะมาครับวันนี้ ผมคิดว่าพิพิธภัณฑ์จะไม่เปิดด้วยซ้ำนะครับวันนี้
เดี๋ยวถ้ามันวิ่งไล่ก็จะวิ่งหนี เร็วๆเลยนะ
โอเคเดี๋ยวไป ถ่ายรูปเซลฟี่กับปลากัดตรงนี้ ดูก่อนนะครับ อ๋อบ่อนี้ก็มี นี่ครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปแป๊บ
ไม่ยอมท้องไม่ยอมรัดตัวผู้ไม่ใส่ ตัวไม่ดี ตัวเมียน้อยก่อนดูก่อนเลยนะ ตัวพี่กับตัวเมียตายค่ะเมียน้อยที่สุดตรงนั้นถึงเลยนะ
แล้วผมก็จะเซลฟี่กับปลากัดนะครับ
หอยตัวใหญ่อ่ะ หอยตัวใหญ่เลยเฮ้ย หางใหญ่มากเลย
เซลฟี่ครับ นี่ แบบร้านเพิ่งได้เปิดเพิ่งได้2 เดือนครับ โอเคเดี๋ยว กลับดีกว่านะครับมันจะ มืดแล้วนะครับต้องไปทำงานต่ออีก เอาเข้าไปครับผม ทำอะไรต้องทำให้สุดครับ โอเค เดี๋ยวกลับดีกว่านะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวจะ มาใหม่นะครับ นี่ครับ ก็เพิ่งเปิดนะครับ ใน ช่วงที่ผมมาไม่ได้เปิดนะครับ โอเค ดีมากเลยครับเอารถแบบนี้มาเดี๋ยวไปหาเช่าดีกว่า สวนนาออด บางกระเจ้า โอเคกลับกันดีกว่านะครับ ไก่ชนเยอะแยะเลย กลับดีกว่ากลับดีกว่า โอ้ นี่ครับ ไม่ใช่เล่นๆนะครับนี่ เดี๋ยว โอกาสหน้านะครับจะมา เดินตลาดนะครับ โอกาสหน้าจะมาเดินตลาดเพราะว่าวันนี้ก็ ตั้งแต่5 โมงครับตอนนี้จะ3 โมงแล้วครับ เดี๋ยวกลับดีกว่านะครับ